อีก ใช่ เล่นตัวจังมึงเหรอ ไม่ไม่ใช่เล่นตัว เราต้อง บางทีว่างๆกับผมหนังเล่นใกล้เมื่อไรแบบต้องอ่ะ ไอ้เปรตนี่ก็แล้ว เมื่อตัวเต่าเต็ด บ่าวต้องเต้นนะตัวเติบแต่ว่าอยู่ไม่ไม่มีปัญญาก็อย่างเต้น ไม่ไม่มีปัญญาเพื่อเลยอืม เออถามน้องแล้วถ้าน้องพันฟ้ายังบอก ว่าคนไหนมีปัญญาคนไหนแข็ง คนนั้นต้องเป็นผู้นำ ว่า ซึ่งฉันก็รู้ว่าผมเป็นไรใช่ เออใช่นะ พี่กริกเนี่ยถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะยังเป็นเด็กอยู่ แต่มีสติปัญญาที่ดีนะพี่ฮะ ก็เลยได้เป็นผู้นำ เออถ้ารู้ไหมอย่างน้อยๆผมมันเป็นถึงปลัดนึง เออเป็นปลัดฮะปลัดเลยเหรอมึงอะ ปลัดกิ๊กไงครับอ้าว แหมเป็นปลัดกิ๊กกันแล้ว เออพี่ครับเนี่ยเราเดินทางกันมาเหนื่อยแล้วพี่นะฮะ ผมอยากจะนอนพักผ่อนหน่อยนะพี่มีอะไรมาเล่นเล่าสู่กันฟังหรือสนุกสนานเฮฮากันสักพักหนึ่งนะผมของีบสักแป๊บหนึ่ง แล้วผมจะมีรางวัลให้นะดูที่ว่าใครจะมีความเป็นผู้นำใครจะมีสมองดีกันนะพี่นะ อืม ได้ครับได้ นะ แม่มคนที่ว่ากันนะไอ้กิ๊ก เออ ท่านมีไรบ้าทอง กูอยากรู้เลยระหว่างมึงกับกูนี่อืม มาทดลองปัญญากันว่าระหว่างมึงกับกูใครมีปัญญาพอกันอ่ะ แหม่แหม่แหม่ ไปตาเด็กไม่เข้าเรื่องเออ ไม่ลงมาเอ่อมาไต่ปัญหากันดีกว่าอ่า ทีนี้ปัญหาที่เราไต่เป็นปัญหาไต่กลับกัน ปัญหาไต่กลับปันเพื่อเออกูไต่มึง ไม่เต้นลงตายเลยสิผมก็มาโม้ไปตอนเด็กๆก็เลี้ยงจุ๊บเลยเออ เอาแต่ตายมาเลย เออกูอยากตายปัญหามึงว่ากูตายว่าลูกกินใบไม่ถึงไหนนะ ลูกกินใบก็ลูกไก่บินเลยอ้าว มันจะราดก็เถอะ ใช่ได้จ้ะ อันนี้แต่ อ่า แค่ว่าไก่ตายแพงลูกตีหัวทีหนึ่งฮะตกลงเอาบาทองเอา นั้นกูไม่แพ้เด็กเอาแต่กว่าป้าก็เลยว่าใครได้เป็นผู้นำกันเออ อืมเออคุยตายมึงว่า โอ้ไปโลก โอ้ปอกไร อืม โอ้อะไรเอ่ยอยู่ตายอ่ะ โอ้ย นั่นกูไม่ใจรู้ที่โอ้อะไรเอ่ยอยู่ตายอ่ะโอ้ย โอ้ไม่ใช่รักอย่าอย่างที่นี่กันเลยโอ้ โอ้อะไรเอ่ยอยู่ตายอ่ะโอ้ย ว้าทุกทางเฟ่ เอ่อ <coughs> ทีนี้พ่อมีไทยเตือนมั่งอ่ะบ่าวทอง เออตายมาที่ พ่อมีไทยว่า อะไรเอ่ย อ่าเป็นบองเป็นบอง อะไรเอ่ยเป็นบองเป็นบองเออ อ๋อ ไม่มึงลงรอเลยครับนี่ อยากจังมาก้องอะ อะไรเอ่ยเป็นบองเป็นบอง แหลนบนล่างบ่าวทอง อะไรเอ่ยเป็นบองเป็นบองแหลนบนล่าง มันอยากกูก้องมัน ไม่ลงรอเลยที่ ว่ามันเป็นบองเป็นบองนี่ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าขาดทุนทุกปีนะ เอ้ยเลยเอ้ยเป็นบองเป็นบองเล่นบนล่าง แล้วขาดทุนทุกปี ชาติหรือขาดทุน ก็รอจึงไงอย่างตอบไม่ทุกเลย อ๋อว่า เป็นบองเป็นบองหน้าวันเดียวล้ามเนี่ยมึงไอ้เป็ดเหลือแต่เป็ดเนอะ แต่เป็นบองนะไม่ใช่เดียวล้ามเพื่อ โอ้เป็นบองเป็นบอง นี่รอตะกี้เลยที่ อ่ะไอ้นี่ว่าคนปัญญา เป็นบองเป็นบองเหลนบนล่าง เวลาคนนี้ขึ้นเขาต้องไปตีตัวก่อน เข้าใจเออ เป็นบองเป็นบองเหลนบนล่างเวลาขึ้นต้องตีตัวแล้วอยากไอ้ใต้โหงของมัน อ่ะ คนปัญญาแร่มันจะเปรต นี่ ลอยตีอ่ะ ย่องจะเป็นย่อง ความวัวมาบ่าทอง อืม ไอ้นี่นี่แม่เป็นบองเป็นบองเล่นบนล่างต้องตีตัวก่อน ว่ารถไฟนี่บ่าวต้องเฮ้ยแม่ม กันแล้วน้ำมากันแล้วอ่ะ จุดมันกันแล้วน้ำกันแล้ว ไปเรื่อยๆไปแล้วกูตบปวดมุงกูเดียว ก็วันรถไฟมันวันน้ำนะเอ้า แล้วไม่ใช่น้ำหรือก็เป็นรถไฟก็อย่างแม่ อ๋อ อย่างแม่คนปัญญากูตุกไตโอ่งตัวเดียว อ๋อแม่มัน ก็รถไฟกันแล้ว ไอ้ไรตันนี่ไม่เข้าเหลือเลย บ่ต้อง ไก่เลยกินไม่ได้บ่ต้องไก่แพ้แล้วจังแม่ เออกินไม่ได้กินไม่ได้ก็ไม่กินนะ ปิด เออ ไก่หนาวปิด ไก่เลยกินไม่ได้อย่างนั้นยอมยอมยอม อืมไก่เลยกินไม่ได้อย่างแม่ ไก่ไม่พ่อเลยบ่าวทอง ไอ้ร้อยไก่ไม่พ่อก็ไม่ไปเลยบ่าวทองอ้าว แป๊บเดียวโกงเพลนมาแล้วมัน บ่าวทอง บ่าวทองไก่เลยต้องเอามือช่วยบ่าวทอง อะไรวะไก่เลยต้องเอามือช่วยบ่าวทองอ้อ ไก่เลยต้องเอามือช่วย ไก่ยักษ์ไก่ย่างปิด ไก่ตอดปิด โอ้ยแม่มันไก่เลยกันนะก้มหัวมาบ่าวทองก้มหัวมา อืมไก่เลยเป็นเอามือช่วยไก่เขาเลยบ่าวทอง ไอ้นี่ไก่เขาเขาไก่เลยบ่าวทองอ้าวมาแล้ว ไอ้ห้องมันจะแม่เรียกห้องเพศน้องมัน จะแม่ไก่เขาเขาไก่กันแล้ว มาโย่แล้ว บ่าวทองเอา ไอ้เรื่องเหยียดไปมาละเฮ้ย นึกแม่ตีหัวกูมาละเฮ้ยนี่ ผมมีตามบ่าวทองว่าผมตีหัวตั้งกี่ที โอ้ยเหยียดแม่ ตบวางมือเลยเหยียดแม่กูนับตามเลยเดียว แต่นั้นมึงตีหัวกูสิบที เออเอาเอาลงไป อืม ร้อยบ่าวแก้วนะใช่ คนมันก็รุ่น เด็กรอบตีหัวอะไรสิบทีมันจะนาได้ตีหัวรอบตีเดียว ได้ตายกันเลยมาตอน เออกูไม่เกี่ยวเลยจะไม่กูชนะแล้ว เออ เรื่องน้อยๆกูได้แล้วอ่ะเอาได้จับไหนกูยัง ไม่ใช่งานปืนกูได้สิบที บางทีกูตีเดียว เปรต ใช่ เออนอนว่านะนอนว่านอนว่า เออนอนว่านอนว่าแม่นอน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  ไอ้เกล เดี๋ยวที่ เกล เฮ้ยยังมาคุยนอนเลย เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่อย่าเพิ่งนอนที่ไอ้ไม่ลุกขึ้นเล่นเลยเพื่อนก่อนจ้ะ อย่าเพิ่งนอนที่เอ้ยเจ็ดแม่มันก็เล่นมาความดีนอนเลยลุกขึ้นเล่นเลยเพื่อนก่อนที่ลุกขึ้นที่ลุกขึ้นที่ อย่ากวนที่กูนอนไอ้เปรตเออลุกขึ้นเล่นเรื่องกัดก้อนจ้ะ ได้ได้เล่นกันเล่นอ่ะ เออ เล่นเร็วก่อนก่อนอยู่ได้ก้าวแม่มึงได้กับแก้ไปจ่ายกูจัดแม่พอแล้วกัน โอ้แล้วตัดสินใจจวนโยตา โอ้แล้วตัดสินใจจวนโยตาได้ดิบแก่แก อยู่ระยะตัดใจก้าวไปแต้วไปตั้ง ยิกแก้วทองดีเต็มลง ก้าวไปในจองหมู่บ้านแล้วตั้งนีตาลยานีตา โอ้ยายเอ้ยตาโจ โอ้ยตาโจ